หามด่วนอ๊อฟ ชนะพล พระเอกดังเข้าโรงพยาบาล เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถอ๊อฟ ชนะพล พระเอกที่คุ้นหน้าคุ้นตาดี เป็นนักแสดงชาวไทย เข้าวงการจากการประกวดเวที Dutchy Boy and Girl ปี 2006 แสดงละครเรื่องแรกรับบทในละครย้อนยุคนางทาส บทนี้ทำให้ได้รับรางวัลดาวรุ่งชายยอดเยี่ยม จากการประกาศผลรางวัลท็อปอวอร์ด ปี 2008 จากนั้นก็แสดงละครบู๊เรื่องเนตรนาคราช ลูกผู้ชายหัวใจเข้ม และมือเหนือเมฆ ปี 2561 รับบทร้ายครั้งแรกเรื่องสายโลหิต ล่าสุดนั้น พระเอกดังต้องเข้าโรงพยาบาลด่วน ชาวเน็ตก็แห่ส่งกำลังใจให้มากมาย เพจช่อง 7 HD ได้เผยภาพแรกอ๊อฟ ชนะพล รักษาตัวในโรงพยาบาลมีข้อความว่า Get well soon ส่งกำลังใจให้อ๊อฟ ชนะพล ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บี ขณะนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ขอให้หายดีในเร็ววันนะคะ แอดและแฟนๆ ส่งกำลังใจให้ชุดใหญ่ค่ะ